พบกับรายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่คุณเลือกได้กับ The Choice Thailand เลือกได้ให้เดท พิธีกรของเราทั้งสองคน ชาคริตแย้มนามและพัสกรพลบูรณ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
รายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่จะทำให้เดทในฝันของคุณนั้นเป็นจริงนะครับทุกสัปดาห์เราจะมีไม่ว่าหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับผมมากมายเลยที่อยู่หลังเวทีนะครับจะคอยออกมา present ตัวเอง สี่สิบห้า วินาทีเพื่อจะทำให้ The Choice ของเราเนี่ยโยกคันโยกแห่งรักหันกลับมาเลือกเขาและที่สำคัญไปกว่านั้น The Choice เลือกคุณคุณก็เลือกเขาได้เหมือนกัน
แล้ววันนี้ข้างหลังเวทีนี้เป็นหนุ่มหล่อหรือว่าบรรดาสาวสวย
ของเรา
อะไรของเรา
สาวสิ
โอ้ ของเราของเราอะไรวุ้นเส้นมานั่งข้างหลังเหรอของเราอะ
ไม่ใช่ ของเราคือ ของเราเราผู้ชายอ่า
อ๋อคือแสดงว่า The Choice ที่มาในวันนี้สี่ท่านต้องเป็นผู้ชาย
ชายล้วนแน่นอนมาพบกับคนแรกกันเลยครับคุณเจสันยัง
ค่ะ โอ้โห
นักแสดงหนุ่มลูกครึ่ง ผู้มีใจรักในพระธรรมคำสอน เขาเป็นหนุ่มสุภาพ สายตาโฉบเฉี่ยวและเว้าวอนทำเอาสาวๆใจอ่อนมานักต่อนัก แต่บอกเลยเมื่อไหร่ที่ผมมีความรัก ผมก็พร้อมจะพักใจดวงเดียวไว้ที่คุณตลอดกาล
ขอต้อนรับคุณเจสันครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
คุณเจสันครับผมสัญชาตญาณของการเป็นนักล่าในแบบเรา
ครับ โอ้โห จริงๆแล้ว ไม่อยากจะคุยนะ แต่ขอคุยหน่อย
สรุปจะคุยหรือไม่คุย
คุยดีกว่า
คุยนะ
คือจริงๆแล้วชอบคนที่มีอารมณ์ขัน
เฮ้ย
เป็นคนที่ไม่ต้องสวยมาก
เฮ้ย
น่ารัก เล่นตลกได้ ที่สำคัญถ้าพ่อเป็นตลกนี่ยิ่งดีเลย
โอ๊
อ๋อ
ย
แต่ไม่ได้สิ เมื่อก่อนพ่อเป็นตลกเดี๋ยวนี้พ่อเป็นนักกล้าม
พ่อเปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นนักกล้ามแล้ว
พ่อพ่อเปลี่ยนอาชีพแล้วก็เลย
พ่อเป็นนักกล้ามแล้วพ่อเป็นเกย์ด้วยอ่ะ
เอ้าเดี๋ยวเรามาดูว่านะฮะวันนี้จะมีใครที่มีอารมณ์ขันๆนะฮะมาทำให้คุณเจสันโยกคันโยกแห่งรักกลับมาหรือเปล่า
เออ ค่ะ
อ่ะ The Choice คนต่อไปนี่ก็หนุ่มคนนี้เมื่อก่อนเคยเล่นละครด้วยกัน
เล่นเล่นเป็นอะไร
เป็นลูกชายผม ตอนนี้
เห็นไหมก็เมื่อกี้ที่พูดผิดไหมสิบปีที่แล้วหล่อยังไงก็ยังหล่อไงคุณน่ะแก่แล้วไง ลูกคุณมาเลือกคู่ได้แล้วคุณก็ต้องอายุ
เออ
ระดับหนึ่งแล้วแหละ
นะไปเจอเขาเลยดีกว่าครับน้องแพทริค ชานนท์ มกรมณีครับ
นักแสดงหนุ่มหน้าใหม่ไฟแรงสุดฮอต เขาเป็นหนุ่มมาดเท่สุขุมและน่ากอด ถ้าได้หอมแก้มสักฟอด คงฟินไปตลอดจนไม่อยากตื่น คบกับผมสบายๆ ไม่ต้องฝืน ผมพร้อมยืนข้างคุณไม่ทิ้งกันแน่นอน
ขอต้อนรับน้องแพทริกครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ เป็นไงบ้างครับพ่อ
เออบายดี <laughs> อ่ะแพทริก ตอนนี้เราโตแล้วเป็นหนุ่มแล้ว
ครับ
สัญชาตญาณของการเป็นนักล่าแน่นอนมันมากับธรรมชาติของความเป็นผู้ชาย
ขอโทษนะคะอายุเท่าไหร่ล่ะคะ
สิบเก้าครับ
สิบเก้า
ทำไม
ก็ล่าได้แล้วล่ะ
<laughs>
อยากอยากล่าสักยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดไหมคะ
เนี่ยเป็นคนที่สาระไม่ค่อยมี แต่ถ้าอยากได้สามีเนี่ยผมเป็นให้ได้
ครับ
เฮ้
อ่านี่
ย
นะเสียงแบบไหนที่จะทำให้เราเนี่ยโยกคันโยกแห่งรักกลับมา
เสียงแบบไหนล่ะฮะ เอาเป็นเสียงที่มีความจริงใจอยู่ในนั้นดีกว่า
ดูยังไงอะฟังยังไง
นะครับผม ก็เหมือนบางทีเนี่ยผู้หญิงที่เดินออกมาเขาจะอยากให้เราดูสวยด้วยเสียงของเขาเขาจะดัดเสียงออกมา
อย่างอย่างนี้อย่างนี้อย่างอย่างเฟิร์นนี่เป็นไง
อ๋อแบบ
นึกออกไหม เราอยากฟังเสียงที่จริงใจของเรา
สวัสดีค่ะอย่างเงี้ยฮะ
แบบแบบนั้นเลยฮะ
แบบเดินเข้ามา ชื่อเจนค่ะชอบเลี้ยงหมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรายการเราอะมีอีดัดๆอย่างเงี้ยเยอะมากเลย
<laughs> เดี๋ยวผมจะมานั่งแยกดูแล้วก็อยากได้คนที่ตลกตลกด้วยเหมือนกัน
เอ้
เอ
ยแพทริกพี่เอาจริงนะ
อ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันหลังเวทีอ้าว The Choice คนต่อไปของเราคนนี้
ค่ะ
คนนี้นี่โอ้โปรไฟล์เหมือนเธอเลย
ยังไง
เป็นผู้ชายหน้าตาดี
หน้าตาดี
อ่าตลกด้วย
ลูกเป็นตลกด้วย
พ่อก็เป็นตลก
พ่อก็เป็นตลกด้วย
และที่สำคัญ <laughs> ตั้งแต่ตัวแค่นี้อีกแล้วครับผม
<laughs> ตัวเล็กๆ
อ้าวคุณเอ็ม อรรถพล เทศทะวงศ์ครับ
หนุ่มอารมณ์ดีดีกรีลูกชายตลกรุ่นใหญ่ เขาเป็นหนุ่มน้อยหน้าใสที่คลั่งไคล้ในการออกกำลังกาย เอาใจสาวๆได้โดนใจปังๆ รับรองต้องหลงรักจนเซโรงังไปหมดทุกราย
ขอต้อนรับน้องเอ็มครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มเอ็ม นี่คือสตาร์ทเครื่องแล้วเลยใช่ไหม
ปลุกความเป็นชายครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสัญชาตญาณของการเป็นนักล่าของเราเป็นไงเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องอารมณ์แบบว่าขำๆเราก็มีอยู่ในตัว
สวัสดีค่ะ
สำหรับผมเนี่ยเรื่องนักล่าเนี่ยถ้าเปรียบผมเนี่ยนะเหมือนผมเป็นจระเข้อะครับ
ยังไงอะคะ
ครับ
เพราะจระเข้เนี่ยมีความที่พรางตัวได้มีสัญชาตญาณแล้วก็เขา
อ่าฮะ แล้วก็รอเวลาเขาหนีเสือมาแล้วค่อยมาเจอเรา
ถูกต้องครับแล้วเราก็ลากมากินในน้ำครับพี่
อ่าฮะ
เฮ้ย ลากมากินในน้ำ
เสียงแบบไหนที่ทำให้เอ็มโยกคันโยกแห่งรักหันกลับมา
ครับผม เอาเป็นว่าผมจะรอฟังทุกเสียงเลยดีกว่าครับ
รอฟังทุกเสียง
ครับผม
อย่าพลาดเลยนะเพราะ
ไม่พลาด
อ่า
ถ้าพลาดนิดเดียวเนี่ย
พี่ ใครก็ได้
ใช่
ถึงกับชีวิตเลยนะไอ้ข้างหลังเนี่ยหิวหิวเต็มหมดเลย
อ่า
จริงเหรอ
เออ
จะ
เอามา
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 พร้อมรับนะ
เออได้หมด
ครับ
ป่ะคนสุดท้ายของเราครับ
คนนี้ก็หล่อ
โอ้นี่ก็หล่อออกกำลังกายหุ่นดีอีกแล้วโอ้วันนี้วันของเธอนะ
ใช่ไม่ใช่หวังเธอแล้วหวังหวังฉัน
<laughs> ใช่แล้วครับผม
เออ
คุณบิ๊ก ทองภูมิ สิริพิพัฒน์ครับ
พอหนุ่มบิ๊กบอกเลยทั้งหล่อทั้งเท่แถมยัง sexy คารมก็ดี ปากหวานสักขนาดนี้ ยิ่งฟังยิ่งกระชากใจ สาวไหนถ้าได้รู้จักชายคนนี้ การันตีเลยว่าเขาเป็นคนดี เพราะว่าพ่อหนุ่มคนนี้สวดมนต์ก่อนนอนเป็นประจำทุกคืน
ขอต้อนรับคุณบิ๊ก ทองภูมิครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชอบมาก
ยังไง
สวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน
เออ
ครับ
หารู้ไหม
ทำไม
ขออโหสิกรรมทุกคืนก่อนนอน
สวดอโหสิกรรมเลยกรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดไม่ว่าชาติใดๆก็ตามเนาะ
บางทีเราก็ต้องมีทำอะไรที่แบบไม่ตั้งใจ
เอ
อ่า
อ่าเราต้องขอ
อ
แต่มารายการนี้ทำได้เต็มที่ไม่ต้องห่วงเราให้คุณหนึ่ง
อโหสิกรรม โอเค
ที่
วันแน่นอน
ที่ผ่านมาอาจจะเคยผิดพลาดแต่วันนี้ห้ามผิดพลาดเลย
โอเค
อ่า
เสียงแบบไหน character แบบไหนของผู้หญิงเออ
เราเคยมาแล้วอ่ะ
ผมชอบเสียงที่เอ่อ ธรรมดา
เฮ้ย
ไม่ไม่ผ่านการดัดใดๆ ชอบแบบธรรมชาติ
อ่า
ธรรมชาติ
ใช่ เพราะว่าไอ้ที่แบบไม่ธรรมชาติ
อ่า
พอเลือกมาแล้วเนี่ยพลาดทุกทีเลย
อ่าแต่พวกที่แบบแบบว่าธรรมดาธรรมดาภาพพับไว้เนี่ย
เออ
น่าสนใจมาก
เอ
ครับผม
อ และจะบอกเลยนะยิ่งไอ้ไม่ธรรมชาติเท่าไหร่ยิ่งน่ากลัวเท่านั้นนะในการเราเนี่ย
เอ่อแต่ที่สำคัญครับสี่หนุ่ม พร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ สาวคนแรกของเรา
เปิดประเดิมนี่เอาให้ดีเลย
เปิดประเดิมเนี่ยส่วนใหญ่จะดีตลอดเพราะว่าเธอคนนี้คือสาวงามแบบไทยๆเธอคือนางงามลพบุรี
ยังไง วู้
น้องจิ๊บครับ
อ่า สวัสดีค่ะ ชื่อจิ๊บชาลินีนะคะ จิ๊บเป็นผู้หญิงรูปร่างที่สูงสวย ผิวขาว ยิ้มสวย แล้วแถมยังแบบมีมารยาทงามแบบไทยๆด้วยค่ะ อ่า ต้องบอกก่อนจิ๊บมีดีกรีนะคะ เป็นนางงามจังหวัดลพบุรีค่ะ แล้วในส่วนของจังหวัดลพบุรีเนี่ย ก็มีเมืองท่องเที่ยวแบบสวยมาก แล้วก็มีอ่าวัง มีน้ำตก มีธรรมชาติ และที่สำคัญนะคะ เป็นไฮไลท์ของลพบุรีก็คือมีลิงด้วยค่ะ
สิบห้าวินาทีครับ
แล้ววันนี้จิ๊บเอาลิงมาฝากทุกๆคนนะคะ รู้ไหมลิงอะไร
มาแล้
ลิงจักจักค่ะ
ว
รักจริงๆเอ
อ้าว
อทำไม
เอ๊ะ
ทำไมทุกคนไม่หันคะ
สิบวินาที
หันหน่อยค่ะ ถ้าคุณไม่หันคุณจะแบบว่า พลาดโอกาสสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของพวกคุณไป
เอ
โอ้โห
นะคะ
อ
โอ้โห โอ้
หมดเวลา
หมดเวลา
อะไรอ่ะ
นึกว่าจะไม่หันซะแล้ว
เออ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
อ่า
ฮะ
ที่บอกว่าบ้านอยู่ที่ไหนนะครับ
ลพบุรีค่ะ
ตอนแรกผมนึกว่ามาจากนครปฐม
ทำไมอ่ะ
พกส้มโอมาด้วย
เอ๊ะ เขาพกมา
เดี๋ยว แอมพูดอะไรเตือนก่อนเดี๋ยวตามันไปไว
โอ้ย
เออ
เออ
อะไรแพทริกว่าอะไรคะ
เออ
จำเราได้ไหม
อ๋อ
อะไรอีกอะ
อ้าวตายละ
มีความหลังอะไรกันอีกอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
กลายเป็นรู้จักกันเพราะฉะนั้นเอางี้ดีกว่าให้แพทริกเป็นคนสุดท้ายเอาคุณเจสันก่อนแล้วกัน
ไม่ แล้วแล้วมาทิ้งค้างปริศนาไว้จำเราได้ไหมเราอยากรู้เลยเป็นอะไรกัน
ก็เดี๋ยวค่อยสรุปจบตอนท้ายอ่ะคุณเจสันคุณหันมาก่อนคุณมีสิทธิ์ก่อนเลยวันนี้
เอออ่ะคุณเจสันคนแรก
ฮะ
คุณมีดีกว่าอีกสามคนยังไงที่น้องก็ต้องเลือกคุณ
คือ พี่ <clears throat> ไม่สนใจว่าน้องจะจำใครได้หรือไม่ได้นะ แต่ว่าเรามาเริ่มต้นรู้จักกันดีกว่า
นี
เอ่ อ คุณบิ๊กครับ คุณบิ๊กครับ
ครับผมผมหันคนสุดท้ายนะฮะคือเริ่มรู้จักไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าความจริงใจผมมีเต็มร้อยครับ
เออ
ทำไมเวลาพี่เขาพูดไม่มองตาคะ
อะไรเขาบอกว่าทำไมคุณบิ๊กไม่มองตาน้องอะคะ
ไม่มองตา
มองส้มโอชัดๆ
อ่า
ส้มโอน้องเขามาแต่เฉือนแบ่งเพื่อนกินหมดแล้ว
อ่ะเอ็มครับ
เขาไม่ได้พกขึ้นบนเวทีมาได้ไงเรา
เลือกคนหล่อๆระวังจะทำให้เสียใจนะครับจะทำให้ผิดหวัง แต่ถ้าเลือกผมเนี่ยรับรองเลยว่าปรี๊ดปราดแน่นอน
โอ้
อะไรปีศาจ
นี่ เพิ่งมีคำใหม่มาสำหรับรายการนะ
คำว่า
ปรีดปราด
<laughs> ฟัง
คราวที่แล้วมีอะไรบักนัก
บอักกัก
บักนักเออ
<laughs> วันนี้ปรี๊ดปราด
อ่ะแพทริกครับผมเดี๋ยวเคลียร์ก่อน
จำเราได้ไหม
จำกันได้ไหมนี่หมายถึงว่า
อะไร
อ๋อ
อะไร
เคยเจอกันฮะ
เดี๋ยวออกอากาศได้ไหม
ออกได้ครับ
โอ
ออกได้
ออกได้
เค
เคยเจอกันในฐานะอะไร
อ๋อคืนนั้นฮะคืนนั้น
คืนไหนคืนไหน
เออ
คืนไหน
เออ
คืนไหน
เออ เออ
คืนนั้นทำไมไม่เรียกผม
คืน คืนประมาณคืนศุกร์คืนเสาร์เนี่ยแหละนะฮะเราเจอกันเอาบอกง่ายๆว่าเราไม่ใช่คนที่ให้ไลน์ใครง่ายๆอ่ะแต่เธอขอไลน์เราว่าเราให้เธอ
นี
นี่
่
โอ้โหเอาละ
อืม
อ่ะสวยเลือกได้อย่างคุณค่ะน้องจิ๊บคุณจะเลือกใครคะคุณบิ๊ก
เลือกยากมากเลยอ่ะ
หม่อมเอ็มแพทริกหรือเจสันยัง
ก็ตอนแรกถ้าเขาบอกไม่รู้จักเรานี่เราเราก็กะจะไม่เลือกเลย
แต่เขาพูดว่ารู้จักเราเราก็เลยเลือก
คือเขา
เลือกเขาก็ได้ค่ะ
แพทริกค่ะ
ทีมแพทริกครับมาเชิญค่ะอ่ะ
เชิญค่ะ ถ้าออกมาอีกคนนึงนะแล้วพูดว่าจำเขาได้ไหมเตะพามาให้
อ้าวเริ่มครับ สาวคนต่อไปครับเป็นสาวผิวขาว ผมยาว
ของดี
โอ้ดีแน่นอนเพราะเขาเป็นทั้งนางแบบและนักแสดง
วู้
น้องโบลิ่งครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโบลิ่งนะคะ เป็นผู้หญิงผิวขาว ผมยาว และที่สำคัญนะคะ บอกเลยนะว่าโบลิ่งเนี่ยเป็นคนที่ขี้อ้อนมาก แล้วแค่นั้นยังไม่พอ โบลิ่งลูกเนี้ย
มาแล้ว
อาจจะดูเป็นลูกกลมๆ อาจจะดูเป็นลูกกลมๆ กลิ้งไปกลิ้งมา แต่บอกเลยว่า โยนกี่ทีกี่ทีก็ไม่ทำให้ล้างพ่อให้เสียอารมณ์แน่นอนค่ะ และเหลืออีกหนึ่งที่ไม่หันเหรอคะ
จับมือ
หมดเวลาเฮ้ยทันไม่ทัน
อ้าว
ทันไม่ทัน
งงงง
ฮะ
ทันไม่ทันไม่ทันค่ะคุณเอ็มคุณไม่ทันนะคะ
อ่าไม่ทันเหรอ
จริงเหรอ
หมดเวลาก่อนใช่
งั้นงั้นกลับกลับไปใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ คุณช้ากันไปสัญญาคุณช้าแล้ว ผู้หญิงบอกโบลิ่งบอกอะไรรู้ไหมทันไหมคะทันไหมคะเหมือนจะเลือกคุณน่ะ
จริงเปล่า
เขาถามอย่างเงี้ย
ทันนะ
ถ้าเขาหันถ้าเขาหันทันเลือกเขาไหม
ก็จริงๆ ถ้าเมื่อกี้ทานก็จะเลือกอยู่นะ
โอ้โห
นั่นไง
โลเลไง
ผมบอกแล้วบอกแล้วว่าอย่าคิดเยอะ
อืม
แม่ปีใหม่แล้วอยากปีนต้นคริสต์มาสซะด้วย
อ่า เดี๋ยว เออแล้วเขียวกันโอ้โหเข้ากันเลยเนี่ย
เออครับผม
คุณบิ๊ก
อะไรคุณบิ๊กคุณว่าอะไร
คุณมีดีกว่าแพทริกและเจสันยังไงครับ
เปล่าผมเห็นน้องเขาแล้วปีนี้อยากได้ของขวัญปีใหม่จังเลย
เออ
อ่า
ไอ้เรื่องความดีผมว่าเราคงไม่ต้องพูดกันหรอกอยู่ๆกันไปเดี๋ยวรู้เองครับ
โอ
อ่า
้
แพทริกครับ
จำเขาได้ไหมตีนะ
<laughs> ไม่จำนะจำไม่ได้แล้วฮะ
แม่ตีนะลูกแม่ตีนะ
ครับผมก็เมื่อกี้เสียงเชียร์ดังนะฟังแทบไม่ได้ยินเลยฮะแต่ได้ยินคำว่าเขาเป็นคนขี้อ้อน น่ารักจังเลยผมเองก็เป็นคนขี้อ้อนเลยเดี๋ยวดูว่าใครจะอ้อนเก่งกว่ากัน
ไอ้เมื่อกี้
อ้าวโอ้ย
ไอ้เมื่อกี้มันก็หวานแบบเนี้ย เชื่อไม่ได้หรอก
เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคุณไม่ได้โยกหันมา
โอเคครับโอเคครับ
อยู่เฉยๆ
แต่เขาก็พูดได้อ้าวคุณเจสันครับ
เออเหรอ หันคนแรกอีกแล้วแล้วหันเร็วมากด้วยสุดยอดเลยความหื่นกระหายในตัวเรา สุดสุดยอดเลยความสัญชาตญาณในตัวเรา
เออ
โทษโทษเถอะหัวหน้า
โอเคให้อภัยอ่า อยากจะบอกว่าอย่างคุณบิ๊กก็ถ้าอยากจะเลือกก็ได้ครับอาจจะสวดมนต์ก่อนนอนก็ก็แล้วแต่
ธรรมดา อ่า
เออ
แต่ของพี่เจสันเนี่ยเป็นแฟนกับคุณถ้าพี่เจสันหนีไปบวชผมก็แล้วแต่นะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ของ
เราจะไม่พูดถึงอดีตกันคุณคุณก็มีมันมีกันทุกคนเรื่องที่เราผ่านไป
ของผมถ้าคุยกับผมปวดหัวแค่สวดมนต์ก็หายมาเจอกันใหม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเลยอยากรู้เลยคุณก็หนีบวชเหมือนกันเหรอ เลยอยากรู้เลยว่า
บอกทุกคนมันมีความหลังหมดนั้นมันเรื่องส่วนตัวแต่วันนี้เรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันที่นี่
อ่าถูกต้อง
อ่ะคุณเจคุณจะว่า
คืออยากจะให้เลือกเลยดีกว่า เพราะว่าอย่างอย่างแพทริกเนี่ยเขาบอกว่าเขาขี้อ้อนด้วย
ค่ะ
คุณก็ขี้อ้อน อ้อนกันไปอ้อนกันมามันไม่พัฒนาไปไหน
นี่
ผมยอมให้คุณอ่ะอ้อนผมทั้งคืนเลย
นี่
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมต้องเน้นว่าเป็นตอนกลางคืนอย่างเดียวด้วย
ทั้งคืน
ทำไมทั้งวันไม่ได้ทั้งคืน
ไม่ตอนกลางวันตอนกลางวันทำงาน
ไม่อ้อนไม่ได้เลย
ตอนกลางวันทำงาน
กลางวันแยกย้ายทำงาน
กลางคืนจะว่างไง
โอเคโอเค
โอ้ยจะนอนเป็นหุ่นให้เลยแหละ อ้าวสวยเลือกได้อย่างเราค่ะน้องโบลิ่ง ทีมบิ๊กทีมแพทริกทีมเจสันครับ คิดก่อนคิดก่อน
เสียงเชียร์ดังมาก
เลือกพี่เจพี่เจสันค่ะ
ทีมเจสันครับ
เชิญค่ะ
ไปอ้อนให้ตามสบาย
ดีด้วยฮะ ไปอ้อนได้ทั้งคืนเลยฮะ
เขาบอกว่าเสียงเชียร์หนักมาก
กะกลางคืนพี่เอาไปกลางกลางวัน
เอ็มครับ
ครับผม
อย่าคิดเยอะ
ใช่
อยากมีหน้าตาแบบพวกเหลือเกิน
โอกาสยังมีอีกเยอะเพราะถ้าเกิดอยากมีหน้าตาแบบนั้นก็ต้องเริ่มกันละครับ
เริ่มค่ะ
สาวคนต่อไปครับผม
ก็ยังเอาแบบโปรไฟล์ดีๆมาสิพ่อ
เธอคือแดนเซอร์ sexy
เฮ้ย
คนเนี้ย แซ่บแซ่บ
โอ้โห
น้องแกปซี่ครับ
แกปซี่
ไอ้บิ๊กเดือดเนี่ย
หมดเวลา
หมดเวลา ไม่น่าเชื่อ นี่ไง นี่คือเขาเรียกว่าความร้อนแรงแบบที่ไม่ต้องใช้เสียงไม่ต้องพูด ก็ทำให้ทั้งสี่หนุ่มหันมาเอ็ม เอ็มเกิดอะไรขึ้น
เอ่อ ภาพที่ภาพที่ผมเห็นเมื่อกี้มันไม่จริงใช่ไหมพี่
แต่ บอกแล้วว่าน้องแกปซี่มีความร้อนแรงแซบแซบ
นี่ไม่ต้องพูดเออ
ไม่ต้องใช้เสียง แล้วถ้าเกิดใช้มันจะเป็นไงคะ
ก็ได้อยู่ค่ะ
โอ้โห
เออ
ให้ใช้ได้
แก๊ปซี่
ค่ะ
คุณแม่คุณแม่อย่ามาทำเป็นเสียงเขาพูดอยู่ต้นรายการว่าไม่เอาเสียงแอปไม่เอาเสียงอะไรเอาเสียงจริงๆ
ก็เสียงจริงแล้วนี่เอาไง
โอ้โห
ผู้หญิงผู้หญิง หวังว่า
เอาละ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นให้ให้เจก่อนเลยเจ
เจสันยัง ไม่ เจสันยังหันมาหนูมองแววตาเขาออกเลยเหมือนกำลังจะหาเลิกบวชใช่ไหมเราอะ
รู้สึกช่วงนี้แบบว่าอยาก
คุณเจครับ
หันมาแล้วแบบอยากปลีกวิเวกทันที
อยากไปนั่งสมาธิฌานเข้าฌานเลยใช่ไหม
อืม เข้าถ้ำลึกๆ
แพทริก
รักเด็กค่ะ
นะ เดี๋ยวถามเขาให้เขาโฆษณาตัวเองกันก่อนเราสวยเลือกได้เราต้องสงบเสงี่ยมไปก่อน
แพทริกแพทริกพี่ถาม
หมูยองหมูยองลูก
เออ
เฮ้ย
แม่
เชื่อนะ
เออ แพท
พี่ก็วันนั้นไม่ได้ถามชื่อเหรอตอนที่วันนั้นนะได้ปะจำได้ปะ
เออเคยเจอ
เออ
ตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้วเออเอ
จำได้ป่ะแหม
อ
ฮะ
เออ
กระชากใหญ่เลยไม่ถามชื่อสักคำ
จำ เคยไม่เคยเลยร้านอาหารร้านเที่ยวไม่เคยเจอใครเลยผมชีวิตผมทำงานอย่างเดียว
ห้องน้ำปั๊มจำไม่ได้เหรอ
ฮะ ที่ไหนนะ
ห้องน้ำปั๊มไง
เอาล่ะ
แน่ ผมแพทริกไปห้องน้ำปั๊มใช่ไหมบอกแล้วว่าให้ลากหลายขันหน่อยมันก็โผล่ขึ้นมา
ผมลากไม่หมดเลยกลับมาได้ด้วย
อ่ะเอ็มคนแรกเลยนะ
มีพาราสองเม็ดไหมพี่
ทำ อะไรที่ทำให้เราหันกลับมาเป็นคนแรก
ครับ
มันรวดเร็วขนาดนั้นเขายังไม่ทันพูดอะไรเลย
ผม
เออ
คือที่ผมหันมาเนี่ยนะครับไอ้ข้างหลังมันเล้าผมมากเลย
แล้วชอบด้วย
คือมันบอกว่าให้โยกเลยโยกเลย
เออ
มันบอกสวยมากสวยมาก
อย่างนี้พี่พี่ถ้าอย่างนี้เอาเลยสวยสวย
เออ
สเปคผมแน่นอน
เป็นไง
เอ่อ ผมผมว่าพี่อยู่กับผมไม่ได้หรอกเพราะว่าที่บ้านผมน่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมเยอะมากเลย
ทำไม
เออ
บ้าเจ๊ขูดมะพร้าวเก่งมากเลยนะ
ฮะ
เจ๊ขูดมะพร้าวเก่งมากเลยนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมมีฟันพ่อผมแล้ว
อ่ะ สุดท้ายมาจบที่คนที่นี่ทั้งโบกบ๊ายบายให้ส่งจูบให้
ส่งจูบ
คุณบิ๊กคุณไม่ดีกว่าทั้งสามหนุ่มยังไง
ขอจับได้ไหมครับ
เขาจับอะไรจับอะไร
ขอจับได้ไหมเอาไปลูกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เดี๋ยวก่อนหนู
อ่ะหยุดก่อนหยุดก่อน
แก๊ป
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ได้ว่าอะไรนะ
ทำไมอ่ะ
ใหญ่กว่า
แม่ นี่ เวลาผู้ชายเขาบอกว่าขอจับหน่อยได้ไหมถามก่อนว่าจับอะไรคะ
เอ
อ๋อสมัยนี้ถ้าไม่ก็อยู่ไม่ได้ค่ะ
อ เออ
เออแบบอ่ะ สวยเลือกได้แล้วเรา
ต้องเลือกแล้วค่ะแก๊ปซี่สี่หนุ่มข้างหน้าคุณ
อ่ะ ทีมบิ๊ก ทีมเอ็มแพทริกหรือเจสันครับ จะเป็นไปตามที่คาดหรือเปล่า
เลือกค่ะ
พี่หม่อมเอ็มค่ะ
โมเม
ทีมเอ็ม โอ้
เชิญค่ะ
โอ้
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับ
ไม่รู้ว่าจะได้ได้ผัวกลับบ้านนะวันนี้แหละ
รักนะที่รัก
เดี๋ยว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 
ฮะไม่ไปส่งเลยเหรอไปส่งหน่อย
ฮะ กลับเองเหอะมาทางไหนกลับมากันเลย
มาเถอะนะพ่อนะ
นี่คันไหมเนี่ย
นี่แม่นะ
จริง
โอเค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 
เออเขาไม่ส่ง
อ่า น่า โอ้ย
เก็บทุกเม็ดจริงๆ
โอ้โห
เอ็ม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 
คน คนอะไรใช้น้ำหอมกลิ่นมหาหิง
เออ
พักกันสักครู่ไปจูนสัญชาตญาณกันใหม่เดี๋ยวกลับมาเจอกันกับ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ